เอ้ยนั่งขี้สบายใจจังไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปวดขี้ปวดขี้ขอเข้าก่อนได้ไหมปวดขี้เหรอครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมล็อกห้องก่อนนะครับเฮ้ยกูปวดขี้กูปวดขี้จริงๆครับครับครับรอแป๊บหนึ่งนะครับใครตายก่อนตัวข้างในนี่แหละกวนส้นตีน มึงกวนทีนกูเหรอ เอ้ยเจ็บขี้ก็เจ็บคนข้างในก็กวนส้นทีนกู ไม่ไหวแล้วระเบิดขี้ เฮ้ยทำไมลิฟต์มันร้อนจังวะเนี่ยในลิฟต์นี่อากาศไม่ถ่ายเทเลย ไอ้ตดซะหน่อยดีกว่าแมนแมนแมนปวดหัวไว้ตดอีกสักหน่อยดีกว่าใครตายก่อนไอตัวที่แอบตดเนี่ยละตายก่อนโอ้ยแมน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 แกต่อยแม่งเลยตดดีนักเตะออกนอกลิฟต์ไปเลยเกือบขาดอากาศหายใจตายแล้วไหมล่ะที่รักวันนี้เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานพาคุณไปถึงสวรรค์เอง ฮะปั่นจักรยานไปถึงสวรรค์ได้เลยเหรอคะแน่นอนสิจักรยานมันสั่นปะปะปะอะไรวะเนี่ยอ๋อพระอาทิตย์ที่รักดูนั่นสิพระอาทิตย์ สวยงามเหลือเกินพระอาทิตย์ตกดูนั่นสิที่รัก ท่ามกลางหมู่ดาวแต่ว่าคุณสวยที่สุดแล้วโอ้โหนี่มึงนั่งกันยันเช้าเลยเหรอรักกันปานจะแหกว้ายผู้ชายหล่อ ผู้ชายหล่อเพราะว่ามีรถขับที่รักแต่ว่าผมไม่มีเงินนะสิเฮ้ยไม่เป็นไรค่ะถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเงิน แต่ว่าฉันน่ะรักผู้ชายรวยค่ะ ไม่ทราบว่าพ่อหนุ่มมีเมียหรือยังจ๊ะ ใครตายก่อน นี่ไงไอ้คนเลวต้องตายก่อน หน่อยแน่อีชะนีแกกล้าทิ้งฉัน เศร้าเหลือเกินไม่ไหวแล้วเอาจักรยานไปแดก เฮ้ยผิดหวังในความรัก ไปเที่ยวสวนสาธารณะหน่อยดีกว่าอุตส่าห์ขับรถแท็กเตอร์มา เฮ้ยที่สวนนี้มันช่างสุขีเหลือเกินเฮ้ยนั่นมันคู่รักนี่นะโอเคไม่เป็นไรก็ นี่มันมานั่งข้างฉันทำไมวะเนี่ยย้ายที่ก็ได้ฟะ เฮ้ยสวนสาธารณะนี่มันช่าง ไม่ ฉันละเบื่อไอ้พวกคู่รักจริงๆเลยจะไปตรงไหนแม่งก็มีแต่คู่รักใครตายก่อนไอ้คนโสดเนี่ยแหละตายก่อน ไม่ไหวแล้วโว้ยไปโว้ยโอ้รู้แล้วใครตายก่อนไอ้คนที่นั่งริมขวาเนี่ยตายก่อนแน่นอนเพราะว่าจะโดนรถแทรกเตอร์โอ้โห โอ้โห ตายหมดเลยเถื่อนเหลือเกินณป้ายรถเมล์วันนี้ฉันว่าฉันจะมารอรถเมล์ไปทำงานเจ็บปวดขากระเพกกระเพก เชิญนั่งได้เลยครับคุณคนขาเจ็บ คือว่าใครไว้ก่อนก็ได้หรือเปล่าใครตายก่อนไอตัวกลางเนี่ยแหละไม่ต้องคิดเยอะเลย เฮ้ยแกดิไม่มีมารยาทเลยฉันจะให้คนเจ็บนั่งแต่ว่าไอ้นั่นก็เป็นคนเจ็บแล้วนะเอามันมานั่งไหมหรือว่าไปส่งวัด เฮ้ยเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ต้องทำงานดูดปุ้นหน่อยแล้วกันจะได้ <laughs> เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยนี่สำนักงานบริษัทนะใครเขาให้ดูดบุหรี่มึงต้องตายก่อนหน่อยแน่แกไอ้บ้าเอ้ยมาดูดบุหรี่ทำบ้าอะไรเนี่ยเหม็นเว้ยเหม็นเหม็นเว้ย อย่าทำแบบนี้อีกนะฉันไม่ชอบห้องน้ำชายหญิงผู้หญิงเข้าห้องผู้หญิงผู้ชายเข้าห้องผู้ชาย แต่ว่าเราไม่ใช่ผู้ชายนี่นะ เราจะไปเข้าห้องไหนได้ล่ะ ห้องผู้หญิง เดี๋ยวนะคะ แกเข้าห้องฉันทำไมอะ ใครตายก่อนไอ้นี่ไงเดี๋ยวนะเนื้อเรื่องอะผมพากมั่ว <laughs> แต่ไอ้นี่น่าจะมาแอบดูผู้หญิงหรือเปล่าไอ้บ้าแกมาแอบดูฉันทำไม ไม่ใช่นะเราไม่ใช่ผู้ชายณป้ายรถเมล์ที่เก่าที่เดิม เราต้องนั่งรอรถเมล์ไม่มีผู้ชายดีๆเลย ผู้ชายดีๆมาแล้วครับ เหยื่อย่องย่องย่องแล้วไปแล้วจ้าได้กระเป๋าใครตายก่อนมันก็ต้องเป็นคนชั่วสิเดี๋ยวนะไอ้โจรแก ขโมยกระเป๋าผู้หญิงไปทำไม เฮ้ยชับชับเฮ้ยชับชับชับเฮ้ยหยุดกันนะคะเอากระเป๋าฉันคือเหนื่อยเฮ้ยชับชับเฮ้ยกระโดดข้ามชับชับชับเฮ้ยชอเฮ้ยนี่มึงเป็นใครกันแน่วะเนี่ย มันใช่มนุษย์ธรรมดาหรือเปล่าเฮ้ยไอ้โจรเดี๋ยวนี้แกคิดว่าแกจะทำตัวเป็นฮีโร่ได้นานอีกสักแค่ไหน ไอ้เจ้าผู้ชายธรรมดา หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้โจรบ้าเฮ้ยนี่มันป้ายอะไร นี่แหละป้าย ทุบหัววิ่งมาตั้งไกลคุณผู้หญิงครับผมเอากระเป๋ามาได้แล้วนะครับขอบคุณนะคะณห้องน้ำชายหญิง โอ้ยปวดปวดปวดเจ็บเจ็บเจ็บไปหมดแล้วเจ็บเยี่ยวขอเข้ามาเยี่ยวก่อน โอ้ยก้อนใหญ่เหลือเกินขี้ว่าเฮ้ยนั่นมันผู้หญิงกินมาดามหอมชื่นใจไอ้ผู้ชายแอบดู ใครตายก่อนไอ้คนชั่วนี่แหละตายก่อนหน่อยนะไอ้ผู้ชายอยากดูขี้กูนักใช่ไหมเอ้ยเจ้าโอ้ย นี่ผู้หญิงหรือว่ากอริลลาวะเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินผมนั้นเป็นเพียงชายธรรมดา แต่นั่นผู้หญิงคนนั้นเธอช่างสวยอยู่สูงเสียดฟ้าชายใดได้เห็นชายนั้นต้องพยายามที่จะปีนแบะขึ้นไปหาเธอไอ้โง่เอ้ยเขาต้องใช้มาแบะไอ้โง่เอ้ยไม้แกมันสั้นไปมันต้องใช้ไม้ยาวแบะโง่จริงๆเลยพวกแกนี่มันต้องใช้ไม้สั้นประมาณนี้ค่อยๆขึ้นไปที่รัก เฮ้ยไอ้พวกผู้ชายพวกนี้โง่จริงๆเลย ไม่รู้หรอว่าโลกนี้หมุนไปตามกฎฟิสิกส์มันจะต้องใช้ไม้กระดกย้อนหินไปว้าว แบะ ว้าวแบะว้าวแบะไอ้นี่ทั้งโง่ทั้งรวยเฮ้ยไอ้พวกนี้นี่โง่กันจริงๆเลยทำไมไม่ใช้ไม้ที่มันพอดีค่อยๆตายขึ้นมา ที่รักจ๊ะผมขึ้นมาหาคุณแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่พยายามขึ้นมาหาหนู หนูก็ชอบพี่เหมือนกันนะเอ้ยมันไส้เหลือเกินไอ้พวกคู่รักหน้ามันไส้ไม่นะที่รักของฉันใครตายก่อนไอ้คนเลวตายก่อนเพราะว่าจะโดนผู้หญิงนี่แหละฆ่า เฮ้ยแก ฆ่าว่าที่ผัวฉันจระเข้ฟาดหางแบะ ที่รัก ไม่เป็นไรนะฉันมีลูกบอลฉันมีเก้าอี้ว้าวแบะเก้าอี้ชนะเย่ฉันมีมีดฉันมีเก้าอี้ยา แบะผู้ที่ถือมีดย่อมเหนือกว่าโอ้ my god ฉันมีมีดแต่ว่ากูมีปืนใครชนะใครชนะไอ้คนมีมีดชนะเพราะว่าไอ้คนมีปืนมันจะโง่มันจะไม่ยิงปืน เพราะว่ามันจะโยนปืนมาสู้กับมีด ยา <laughs> แบะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่ต่อให้มีอำนาจก็โง่อยู่ดีอ้าว ใครตายก่อนมันจะคล้ายกับข้อที่ผมเคยเล่นไปอยู่นะคือถ้าเกิดว่ายิงปืนไปเนี่ยมันจะชนกำแพงไอ้คนถือปืนอ่ะจะตายก่อนแต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะด้านบนทุกคนเห็นไหมมันห้อยก้อนหินอยู่ไอ้คนปาขวานเนี่ย มันปาไม่โดนก้อนหินหรอกหรือว่าโดนเอ้ยผมว่าน่าจะโดนนะถ้ามันปาโง่นะผมว่าไอ้ตัวถือขวานเนี่ยตาย ถึงแม้ว่าจะเดาผิดแต่ตอบถูกอัจฉริยะไม่มีเหตุผล ใครตายก่อนมันอยู่ที่ว่าจะยิงปืนโดนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ายิงปืนโดนอะยังไงไอ้เนี่ยตายก่อนอยู่แล้ว ลองดูเปี้ยวเห็นไหมมันตายก่อนแต่ว่าเฮ้ยมึงรอดนะทำไมมึงไม่กระโดดหลบเอ้า ใครจะตายก่อนถ้าเกิดว่าคนนี้ดันหินลงถ้าเกิดว่าดันหินลงหินมันก็จะไปสู่คานสีเขียวแล้วก้อนหินก็จะเด้งกลับมาหาเราทำให้ไอ้คนที่ดันหินลงเนี่ยตายก่อนเฮ้ยไม่เดี๋ยวไม่ทันแล้วทุกคนเอาทันอยู่ใช่ ข้อนี้เหมือนว่าจะเคยเล่นไปแล้วนะถึงแม้ว่าอาจจะเคยเล่นไปแล้วสำหรับข้อเมื่อกี้แต่ว่ากูตอบไม่ได้ถ้าเกิดว่าปล่อยก้อนหินลงไปก้อนหินก็จะดันกังหันสีแดงให้หมุนแล้วก้อนหินก็จะไหลล่วงใส่ไอ้ตัวกลางส่วนลูกบอลไม่น่าจะเกี่ยวลองดูว้า แปะอ้าวรอดเสยเอ้า ตายแล้วผมต้องไปเรียนฟิสิกส์ใหม่เหรอเนี่ยข้อนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยปล่อยเชือกก้อนหินมันก็จะไหลไปทางด้านขวาน่าจะใช่นะไอเนี่ยน่าจะตายก่อนมันจะมีอะไรซับซ้อนไหมลองดูปล่อยปุ๊บ มาโอ้อันนี้ง่ายเลยสมแล้วจริงๆเลยที่เราเป็นอัจฉริยะตอบได้แต่ข้อง่ายใครจะตายก่อนมีผู้ชายด้านบนกำลังตัดไม้ให้ล่วงไปใส่ไอตัวด้านล่าง ส่วนไอ้ผู้ชายด้านล่างก็กำลังโค่นลำต้น ซึ่งผมบอกเลยว่าลำต้นหนากว่านะ ไอ้ตัวด้านล่างต้องตายก่อนอ้าวไทยเว้ยนึกว่าจะตอบผิดแล้วเชียดีนะเราเข้าใจฟิสิกส์ของโลกใบนี้ ฉันมีลูกบอล กูมีเก้าอี้ ว้าว เก้าอี้ชนะ ฉันมีน้ำหนัก20 กิโลใครจะชนะโอ้โหโคตรง่ายเลย เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ใครชนะใครจะตายไอเนี่ยตาย ชอบแบบเปลี่ยนคำถามให้เขาอยู่เรื่อยเลย ว้าวแบะโอ้ง่ายมากเฮ้ยฉันถือธงมาฉันจะเอาธงไปปักที่ยอดเขาเอเวอเรสต์เย้ ตอนนี้ฉันก็สามารถแสดงสัญลักษณ์ของฉันไม่มันไส้เหลือเกินมันต้องเป็นธงไอ้มันไส้เหลือเกินต้องเป็นธงดำเฮ้ยบ้าแล้วต้องเป็นธงน้ำเงิน ธงน้ำเงินบ้านป้อมึง บ้านบิดาแกเหรอธงฟ้า เฮ้ยแก เรามาตัดสินกันดีกว่า ย่า เอ้ยมาตัดสินกันให้รู้ไปเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะย่าย่าย่า ข้าคือสีดำข้าต้องชนะเอา ไม่มีอะไรใบ้เลยแล้วใครจะชนะไม่ใช่ อย่าเปลี่ยนคำถามให้เขาสิใครจะตาย ไอ้ตัวดำตายเพราะว่ามันประมาท แกไอ้สีดำประมาทพลังให้ศัตรูไอ้โง่ตายไปซะโอเคทุกคนสำหรับเกมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมชอบหรือเปล่าถ้าชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม